สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของแอดตูนักคำนวณ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 3 นะครับหลุดไปทุกท่าน หวยออก 86728งวดก่อนหน้าเข้าอยู่นะครับอาจารย์คำนวณได้เลข6 6ก็ลงไปล่างทุกท่านงวดที่ออก04146ทางเดินเลขของอาจารย์2งวดหลังสุดมีเข้ามีหลุด งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วทุกท่านใบฝั่งทางขวา เด่นตัวเดียวได้เลข2นะครับที่อาจารย์คำนวณได้ มาลุ้นกันนะครับ2จะมาไหม วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 1/9/67 แนวทางของแอดตูนักคำนวณ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น3ตัวอีกสูตรนะครับของแอดมาลี สูตรนี้อาจารย์คำนวณได้เลขเด่น3ตัวนะครับก็จะมี2 8แล้วก็9 2 8แล้วก็9นะครับ แนวทางเด่นบนของแอดมาลีอีกสูตรทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเลขติดบนเลขเด่น4ตัวของแอดหอยขม งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มา2ตัวนะครับ มี6กับ7ทุกท่าน6 7ก็เข้า10กับเข้าหน่วย หวยออก8 6 7สถิติ6งวดหลังสุด7งวดหลังสุดก็ตามนั้นเลยนะครับเข้าทั้งหมดเลยแนวทางของอาจารย์สามารถเก็งล่างได้ด้วยนะครับ งวดใหม่ก็คือใบนี้ทุกท่านอาจารย์ใจดีให้มาแล้ว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้0157นะครับงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ1 กันยา67เลขติดบนของอาจารย์คำนวณได้0157แนวทางของแอดหอยขม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่น110หน่วยนะครับเลขเด่น3ตัวของอาจารย์ Subachok 21งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข8นะครับเข้าหลักร้อยหวยออก867สถิติ6งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับบางงวดเข้ามา2ตัว งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วทุกท่านใบนี้คำนวณได้046นะครับ046จัดไปนะครับแนวทางเด่น110หน่วยเลขเด่น3ตัว ส่วนแนวทางคู่โต๊ดของอาจารย์ยังไม่ได้ให้มานะครับรอก่อนนะครับทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นหลักร้อยของแอดปลายฝันนะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่น3ตัว ก็จะมี5 7แล้วก็9ทุกท่าน5 7 9วันที่อยู่ด้านบนนะครับ 1/9/67ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดพัชมนนะครับใบนี้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางครบ2ตัวบน สูตรคำนวณของอาจารย์ที่ได้ก็จะมี5 7 9 0 2 4 6ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุด2ตัวนะครับที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง เพิ่มเติมก็จะมีชุดเด่นก็คือ72กับ74นะครับ เลือกดูเอาทุกท่านถ้าชอบก็แคปหน้าจอไปเนาะไม่ชอบใจก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่าน อีกใบหนึ่งของแอดพัชมนก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับข้อมูลล่าง ด้านบนตรงนี้เป็นแนวทางล่าง4ตัวมาตัวนะครับสูตรคำนวณได้3872นะครับ3872ในส่วนข้อมูลเลขวิ่งของอาจารย์คำนวณได้เลข9ขยับมาด้านล่างก็จะเป็นเลขชุดนะครับเลขชุด ก็จะมี39 89 79 29กัน49ตามนี้ทุกท่าน แนวทางของแอดพัชมน มาต่อกันที่แนวทาง ของแอดแสงเดือนนะครับเป็นข้อมูลล่างนะครับเป็นข้อมูลล่าง เลขเด่น4ตัวสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมีเลข2นะครับเข้าหลัก10งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าทุกท่านมีเลข4เข้าหลัก10 2งวดหลังสุดเข้านะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้8924 8924ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านวันที่อยู่ด้านล่าง 1/9/2567 เลขมาล่างเลขเด่น4ตัวแอดแสงเดือน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น4ตัวสูตรนี้ของแอดคนบางระจัน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มีเลข2นะครับที่เข้าหลัก10ล่างหวยออก28งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรล่าง เลขเด่น4ตัวสูตรนี้ของอาจารย์ งวดใหม่คำนวณได้8321นะครับ8321แนวทางล่างของอาจารย์งวดก่อนผมลงให้2สูตรนะครับ จะมีสูตรนี้ทุกท่านเลขเด่น4ตัวอีกสูตรหนึ่งเลขเด่น3ตัวก็เข้าเหมือนกันนะครับแต่อาจารย์ยังไม่ได้ให้มานะครับ ให้เป็นแนวทางเลขเด่น4ตัวมาก่อนทุกท่าน แนวทางของแอดคนบางระจัน ต่อมาจะเป็นแนวทางปากกาสองสีนะครับ เป็นข้อมูลล่าง งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ ดูแล้วจะเป็นข้อมูลทำย้อนหลังนะครับ มี 28 งวดใหม่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 890 กับ 9 นะครับ มัดรวมกันแล้วได้ 89 99 09 ตามลำดับ แนวทางสูตรคำนวณปากกาสองสี ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเทพชัยให้โชคนะครับ เป็นข้อมูล 2 ตัวบนทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 58147 กับ 0357 ชนกันที่ 5 กับ 7 ได้ข้อมูลชุด 2 ตัวมา 2 ชุดนะครับ ก็คือ 52 กับ 72 ตามนี้ครับ สูตรคำนวณของแอดเทพชัย มาต่อกันที่แนวทางล่างชุดเต็มของแอดคานนะครับ แนวทางที่อาจารย์ทำได้ก็ตามนั้นเลยทุกท่านสำหรับงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดหนาวน้ำค้างใบนี้เป็นข้อมูล 2 ตัวบนล่างนะครับ ชุดเน้นของอาจารย์ได้ 44 กับ 45 นะครับ ด้านล่างอาจารย์บอกว่าระวัง 46 กับ 47 วันที่ก็อยู่ด้านล่างสุด อีกใบหนึ่งของแอดหนาวน้ำค้างใบนี้เป็นข้อมูลบนนะครับ ชุดเด่น 3 ตัวได้ 106 นะครับ 106 ชุดรองก็จะมี 006 901 916 2 ตัวมี 00 01 06 16 19 แล้วก็ 09 ตามลำดับ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลชุดล่างนะครับ ชุดเต็มไปกลับของแอดยืนใบเขียวทุกท่าน ใครตามแนวทางของแอดยืนก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอานะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดระเด่นนะครับ ใบนี้เป็นแนวทาง2 ตัวบนทุกท่าน2 ตัวบนสัญจรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดคุณหญิงงามใจ สูตรคำนวณเลขเด่นได้3นะครับได้3เลขชุดก็ไล่เรียงดูเอาเลยนะครับ2ตัวก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ข้อมูลล่างมี29 23 21สำหรับ3ตัวก็จะมี1 3 4 7 3 4 7 3 1แล้วก็714ในส่วนข้อมูลชุดเดียวของอาจารย์ได้3 4นะครับ3 4 3ตัวตรงนี้มี1 3 4 3 3 4 4 3 4ตามลำดับเลยทุกท่าน1 กันยา67 แอดมุกนะครับ สรุปของอาจารย์งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่ทุกท่าน สองตัวตรงนี้มี 67 ตรงๆ สำหรับชุด 3 ตัวนี้ผิดหลักร้อยไปนะครับ สูตรก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน เข้า 10 กับหน่วยหลักร้อยหลุด งวดก่อนก็คล้ายกันเลยนะครับ 10 หน่วยเข้าหลักร้อยหลุด ไล่เรียงดูเอานะครับ สองงวดหลังสุด แคปหน้าจอใบนี้ไปนะครับ พร้อมงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา 1/9 2567 สัญจรจังหวัดร้อยเอ็ด สูตรคำนวณของอาจารย์นะครับ หลักร้อย 0 กับ 1 10 9 0 หน่วย 7 8 ได้ข้อมูลชุด 3 ตัวอยู่ด้านล่าง สำหรับชุดเด่นของอาจารย์ก็อยู่ด้านบนฝั่งทางซ้าย 1 ชุด มี 198 198 198 อีกชุดนะครับ อยู่ฝั่งทางขวาได้ 007 00 70 แล้วก็ 10 แนวทางของแอดมุกทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอดกรมเกตนุชนะครับ ท้ายรางวัลที่ 1 ชุดแรกที่อาจารย์ให้มาก็คือ 690 นะครับ 690 สองตัวก็มี 90 60 แล้วก็ 69 ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดลุงแป้นทุกท่าน งวดที่ผ่านมาคือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย แนวทางของแอดลุงแป้นผิดไปแต้มเดียวนะครับ ตัวเลขที่ให้มาก็คือ 668 ทุกท่าน หวยออก 867 ตรงนี้มี 86 เข้าเป็นคู่โต๊ดทางเดินเลขของอาจารย์ 3 งวดหลังสุดตามที่เห็นเลยนะครับ แคปหน้าจอใบนี้ไปทุกท่านพร้อมกับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา 1 กันยา 67 นะครับ ชุด 3 ตัวของอาจารย์ได้ 591 91 57 10 แล้วก็ 53 สามท้ายของอาจารย์ได้แก่ 910 กับ 924 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ